โทรศัพท์ร่วงพังเลย
พังเลย
แล้วเอาซิมเอาอะไรอยู่บ้านหมด
อยู่หมดเลยครบอยู่
โอเคเลยจะมาดู
ใช่ที่แรกว่าจะมาดู
โปร
Oppo
อ่าฮะแต่โปรนี้ดีกว่านะได้เครื่องดีด้วยใช่ไหมรู้จักสเปคมันใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่หนูดูอยู่
โอเค
กะว่าเออปีใหม่แล้วค่อยมาดูกัน
เอ้ยไม่ได้โปรนี้มันหมดแค่สิ้นเดือนนี้เออ
แต่ว่ามันไปก่อน
ไปสัมผัสของดีได้แล้ว แกะเลยแกะก่อนให้เราแกะก่อน
เอาไปทำอะไรอะซิมไม่มี
ไม่พี่ต้องแกะ
ให้แกะก่อน
งั้นข้อมูลยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ต้องจดไหมคะ อยู่เหมือนเดิมค่ะจดไหม
เปิดขึ้นมาเดี๋ยวอย่าลืมไปเอาซิมกลับมาด้วยนะตอน
แล้วเย็นเองจะไปเอาซิมไงให้มันเอา
ซิม ซิมใช้เบอร์เดิมเหรอหรือใช้เบอร์ใหม่
เปิดเบอร์ใหม่
เปิดเบอร์ใหม่ก็ได้โอเคครับ
เปิดเบอร์ใหม่ได้ไหมให้พี่ก็เปิดไปเลย
ได้ได้ ก็เรามีเวลาน้อยใช่ไหมจะเข้างานแล้วใช่ไหม
ใช่
เข้างั้นเข้างานก่อนแล้วพี่ทำให้แล้วเดี๋ยวตอนเย็นมารับ
เออ
เออก็ได้ครับ
อันแอปเปิลใช่ไหมตอนนี้
ให้แกะดูก่อนให้สัมผัสเครื่องก่อนเออหน้าตานี้นะ
มันอยู่เหมือนเดิมเหรอ
A55 12 256
โลภ
โลภโลภ